โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมสายเขียวที่กินข้าวเหนียวสองห่อนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ DEFTV ข้อนี้นะครับทุกคนปลาของผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวจะใหญ่ขึ้นแล้ว <laughs> ต้นนี้จมละ นี่ดูโอ้โห ปลาผมรู้สึกว่าจะตัวใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนดูดิ โหใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอยู่นะครับใหญ่ขึ้นอยู่อ่าผมก็เลยคิดว่าเออถ้ามันอยู่ในนี้มันคงจะไม่โตหรอกนะ <laughs> เออผมคิดว่าผมจะขยายนะครับเออผมจะสร้างบ่อน้ำ ผมจะสร้างสระให้มันนะครับทุกคนนะสร้างสระในงบศูนย์บาทนะทุกคนเออ <laughs> งบศูนย์บาทนี่จะเป็นยังไงนะเหรออ่าเดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์กันนะครับทุกคน
โอ้หนัก
มาเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะครับทุกคนเดินเข้ามามันก็จะมีเอ่อนี่ปลาแล้วปลาบลาบลาบลาที่ยังไม่ได้อัปเดตนี่คืออ่างปลาที่เราจะเอามาทำกันทุกคนโอ้มันใหญ่มากทุกคนดูว้าวว้าวมองแบบนี้มันอาจจะดูเล็กใช่ไหม แต่ว่าจริงๆนะมันใหญ่เบิ่มๆเลยว้าวมันจะมีรอยแตกตรงนี้แบบแตกเลยอ่ะก็คือมันแตกเลยอ่ะทุกคน แล้วข้างหลังดูดิเออมันก็จะมีแผลเดียวนะทุกคนนี่ มีแผลตรงนี้ใครมีเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะทุกคนมันใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกไป
เอามาขายของห้างให้พี่
ฮะเออเอามาขายของห้างให้พี่ก็ได้ครับผมนะมันยังใช้ได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าปลาที่เราเอามาจากการไปสอนหาเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่านะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับทุกคนอ่ะ ในนี้ก็จะเป็นเอ่อซากปลาเอออันนี้ไม่ต้องดูนี่นะครับนี่อ่าปลาปลาบูน้อยกับปลาอันนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่รอยผมเอาลูกยุงมาใส่ให้นะครับ เอ้ยทำไมรู้สึกว่าน้ำอุ่นๆอยู่นะเออนี่นะครับทุกคนปลาขาวของเรานี่กำลังตัวใหญ่ขึ้นเลยทุกคนว้าว
ไหนปลาบัวทำไม
ปลาบูมันจะเป็นตัวน้อยๆอ่ะนี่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 
อ๋ออ๋อมันใสๆเนาะ
ใช่ใช่เร็วนะ <laughs> ดูดิโอ้ไวโคตรเร็วอ่ะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูปลาขอของเรานี่นะครับนี่จะเป็นปลาช่อนนาเอ้ยเออปลาช่อนนาหรือปลาช่อนป่านั่นเองทุกคนตัวก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับทุกคนดูดิโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปะอ่างของเรากันเลยดีกว่าป่ะ Let's go โอ้โหทุกคนดูดิ โอ้ฝนจะตกแล้วอ่ะจะทันไหมเนี่ยน่าจะทันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปะกันก่อนอ่ะ เฮ้ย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 เวอร์เวอร์
อะไรอ่ะ
อีกัวน่าเปล่าวะ ผมเคยทำอีกัวน่าหลุดไปตัวหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์อีกัวน่าว่ะ เวอร์เฮ้ยเวอร์
มันอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ
ไหนวะ
เออ ผีกระบอมเออ
เฮ้ย ไม่ใช่ อีกัวน่าใหญ่
ใช่ผีกระปอม
อีกัวน่าใหญ่
ต้องอยู่ฝั่งทางนู้นแล้วหรือเปล่าอืม
โอ้ช่างมันเถอะโอเคครับทุกคนวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะมาปะนี่ก็คือนี่นะกาวร้อนนะครับทุกคนเลย
ดาวเหรอ
เออกาวร้อนนะครับอ่าเดี๋ยวไม่รู้นะครับว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองกัน นะผมคิดว่าผมจะปะแล้วก็จะเอาหินใส่นะครับทุกคนอ่าเพื่อที่จะให้มันไม่ร้อนเกินไปนะถ้ากาวร้อนเนี่ยมันเจอความร้อน ความร้อนเนี่ยมันจะละลายนะทุกคนนะไป เดี๋ยวมาลองปะกันเลยครับเราต้องมาเช็คอีกทีนะครับว่ามันมีรูหรือเปล่าผมคิดว่าไม่น่าจะมีรูหรอกนะ
ใช่เหรอมันผุไหมอ่ะ
ใช่ มันก็เป็นแบบ คล้ายๆกับผุอยู่นะ แต่เราจะขุดอยู่ไงเราจะขุดรู
อันนี้ก็นี่เลยนี่
เฮ้ยไม่ไม่มันไม่แตก
ใช่เหรอ
มันเป็นรอยเฉยหรือเปล่าไหนดูฝั่งนี้ดิ เฮ้ย
มีโอกาสนะ มีโอกาสรั่ว
อันไม่งั้นเราก็จะปะปะไปก่อนนะ อ้าว
เฮ้ยเห็นตัวแล้วอ่ะ
ไหนอะ
นั่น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 
ไหน
มาดู
ไหนวะ
เนี่ยในกล้องน่าจะเห็นนะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยอีกัวน่านะ
บอม
เอาไปแล้วโอ้โห
มันร้อนหรือยัง
ร้อนแล้วแต่รู้สึกว่าจะต้องดันเอาอะ นี่ให้มันลึก โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ปะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาไปใส่น้ำดูนะครับ โอ้โห ถึงตอนนี้
อู้มาแล้วอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ยย่อยแล้วว่ะ ฝนย่อยฝนย่อยมีดฝนย่อยมีด มาอ่าอ่ารีบ รีบลองใส่น้ำ
จ๊ะเอ๋แฝด
ดูนะครับ
แฝดมองหน้ากันน่ะ
เฮ้ย เวอร์
เฮ้ยเหมือนมันจะรั่วไหมอ่ะเอาไม่หรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนตก
มั้งนะ ได้ตากอะไรไว้ไหมหลังบ้าน
เฮ้ย รั่ว ดูดิ หรือเปล่าวะ เรือ
น่าจะรั่วอยู่แต่ก็ต้องเอามาปะอีกหรือเปล่า
รั่วขอบ
ไม่รั่วขอบเราไม่เก็บขอบให้ดีเท่าไหร่
ปะไม้ครับ โอ้โหฝนตกครับทุกคน
ฝนตกแล้วอ่ะฝนตกแดดออก
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ที่เราจะทำอ่างปลากันนะทุกคนไป ไปมันตามมา
อุ้ย
นี่นะครับทุกคนสถานที่ที่เราจะทำอ่างปลา โอ้โหไม่ตกแรงอีกมาเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับทุกคนดูดิ โอ้โห ฝนตกแรงมากเลย โหทุกคนคือฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้เลย โหดูดิสดๆร้อนๆเลยอะ มาเดี๋ยวเราไปขุดหลุมกันเลยดีกว่า ไป ใส่อุปกรณ์ละ let's go ทุกคนครับเมื่อกี้นี้ผมพูดขุดลงไปเนี่ยมันจะเจออะไรแข็งๆนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นท่อนะ ชิบหายละ โอ้ยติดท่อไอ้ทุกคน นี่ ท่อเลยเลยนี่เราจะขุดลงไปอีกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดท่อว่ะ เวรกรรมดูขนาดอ่าง วางใหญ่อยู่ใส่ไม่น่าจะมิดนะ โอ้โอ้ my god แล้วต้นอะไรวะเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะ ผมอยากได้แบบให้มันลึกกว่านี้อ่ะคิดกันว่าตรงไหนมันเหมาะสม เพราะว่าตรงนี้มันมีป่าเลยทุกคนโอ้แต่ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะอยู่นะแต่มันรกมากเลยอ่ะ ก็จะไปหลังบ้านนะทุกคน หลังบ้านมันก็มีพื้นที่สำหรับการเจาะบ่ออยู่นะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมได้สถานที่แล้วอ่ะตรงนี้แหละเหมาะเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเจาะทำเป็นเอ่ออ่างปลาตรงนี้นะครับทุกคนนี่โอ้โหเหมาะเจาะเลยอะประมาณนี้นะครับทุกคนกลมๆเลยโอ้โหหลุมหมา ให้ตายเถอะ บ้านใครมีหมาจะรู้ดีนะเดี๋ยวเราจะขุดหลุมแล้วก็ทำบ่อน้ำตรงนี้เลยนะครับผมบ่อปลานะอ่ะ let's go เมื่อกี้ผมเดินไปเจอไอ้นี่ด้วยว้าว มันคือบ้านของปลาบูยักษ์นะแต่ก่อนเออสมัยก่อนเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ให้นี่เลย red tail นะครับผม นี่ red tail ของเราจะได้มีบ้านแล้ว นี่เขาอยู่เลยเอาเฮ้ยเข้าผิดทางเข้าอีกลายหนึ่งสิเพื่อนไปเข้าไปอยู่ในอยู่ในนี้เฮ้ยอยู่ในนี้ เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อ้าว <laughs> What ไม่เข้าเอ้าแล้วไปเข้าท่อเฉยเลย อะไรในท่อนะมีมีปลานี่อยู่ <laughs> ปลานิลช่างมันแล้วกันทุกคนเดี๋ยวมันจะเข้าเองแหละนะ นะครับ
อืม
ไปเดี๋ยวไปขุดหลุมกันเลยทุกคน โอเคครับผมทุกคนดูดิโอ้สวยงามนะเดี๋ยวเราจะเติมความสวยงามด้วยนี่นะครับผมเป็นทรายนะ
อะ
อ่า <laughs> หินหินอ่ะเดี๋ยวจะใส่หินกรวดลงไปนะครับผมไปใส่เข้าไปเลย
<laughs>
โอ้
มันจะน้อยนะ
เหมือนจะน้อยแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเราใส่ใส่แบบเออพอประมาณ
อืม
มันเหมือนบ่อขี้ยังไงไม่รู้อะ
ไม่ใช่ คิดมาก
เออเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอไปต่อน้ำก่อนแล้วกัน
Let's go
Let's go โอ้ทุกคน โอ้ฝนมาแล้วเมื่อกี้นี่ยังสว่างอยู่เลยทุกคนตอนนี้มืดแล้วเอาฝนมาแล้ว โอ้ดูดิน้ำใสกำลังใสเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันทุกคนนะรู้สึกว่าตอนนี้นี่โอ้โห
มันมืดมากแล้วมืดแล้ว
จะมืดแล้วไปไปไป ไปไปไปอรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตอนนี้เนี่ย <laughs> ผมก็ได้เปิดน้ำเข้าบ่อของผมนะดู ว้าวเปิดบ่อเลยแล้วผมก็ไปขนในนี้มาทุกคน อ่าเป็นต่อไม้นะครับโหสวยงามเลยเนี่ย แล้วก็จะมีอิฐบล็อกนะเผื่อบางที่ผมอาจจะย้ายนะครับเป็นแบบ เออเป็นบันไดแบบโค้งๆหน่อยนะครับผมนะผมคิดว่าถ้าทำโค้งเนี่ยมันน่าจะสวยงามมากนะครับแต่เอ้ย what ตัวอะไรนี้ โอ้คางคกนี่หว่าคางคกน้อยทุกคน โอ้ my god โอ้ปีเตอร์ เฮ้ย อ่ะอ่ะ what เฮ้ยโอ้ my god ขี่ข้างคากครับทุกคน ทีแรกผมคิดว่ากบว่ะ แต่ไม่ใช่นะครับโอ้ยจุก ดังแปะเลยจุกไหมน่ะ ผมคิดว่าคางคกพวกนี้มันอาจจะลงมาแล้วก็ออกไม่ได้นะทุกคน เออให้ตายเถอะ นี่ โหน้ำใสกิ๊กเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในตอนที่มันเต็มแล้วเราจะเอาปลามาใส่นะทุกคน มันเหมือนบ่อขี้ไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองเอามาเรียง เอาอิฐบล็อกมาเรียงสักนิดนึง เนี่ยโค้งๆเยสเยสแล้วทำไม่ต้องติดกันขนาดนี้นะทุกคนเนี่ยให้มันแบบโค้งๆหน่อย เฮ้ยสวยเลยนะ งามด้วยนะถูกใจด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่ว่าน้ำเต็มแล้วกันไป ขุดทำไมเฮ้ย ทุกคน ไม่ ดูมันยังมีเศษซากอยู่ ให้ตายเถอะมันจะงอกไหมนี่
งอก
ฮะ สาระ
งอกคันบ่ตาย
อู้มันไม่มีใบมันก็ตายแล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยอ่างปลาของเราก็พร้อมแล้วอ่าที่จะเอาปลาเดี๋ยวเราจะเอาปลามาลงกันเลยนะครับ
มันต้องกระบองเพชรมันจั่งบ่กล้าแห้ง
ใช่ของเลี้ยงก็มองเพชรไอ้คือปลาของเรานะครับ กล้องก็ไม่เดินตามเลยเนาะ โอ้ปุ๊บอืมดูดิอู้ นี่คือเราลงทุนไปกี่บาทยี่สิบบาทเออได้มาเป็นขโยงเลยนะครับอ่ะดูใส่
เลือกเอาตัวที่มันท้องด้วยนะประเด็น
ใช่ โคตรคุ้มได้คุ้มอย่างเดียวเกินคุ้มบอกเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีหมอยๆนะครับเพราะว่ามันมันมีแหนแดงมันก็เลยมีหมอยๆเออในส่วนในนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเลี้ยงในนี้แหละโอเคเทลงไปเลยนะ
มันจะเหลือ
อ่า ลงไปเลยวู้ หมดยัง
หมดแล้วไหนอะตัว
โอ้มองไม่เห็นเลยเออนี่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 
นี่
นี่ปิดไว้ปิดไว้นะเย็ด
เนียนเลย
เนียนเนี่ยน่ารักกุบกิบรุนี่เอนิคุคุอโนเนะ ดูแบบเฮ้ย มันแดงนี่หว่าเหมือนแม่เลย
อืม
ดูดิหางแดงครับ เฮ้ย สวยถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวรอให้มันใหญ่กว่านี้แล้วกันทุกคน ผมบอกเลยว่าสวยนะตัวแม่มันเนี่ยจะเป็นตัวสีแดงนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอ่ะเดี๋ยวดูรอบๆมันก็หมามันเดิมเนี่ยมันมันโหลนเลยเนี่ยเฮ้ยอึ่งอ่างทำอะไร อึ่ง ทำอะไร ทำอะไร ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเฮ้ยดูดิ Happy Birthday เอ้ย Happy Ending มากเลยอ่ะดูดิดูดิ
<laughs>
ดูว่ายน้ำตะดุงตะดุงจะปุงจะปุงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งสวยมากมากเดี๋ยวอนาคตสวยมากอะไรนะเออในอนาคตผมอาจจะทำอ่างใหญ่ๆกว่านี้นะครับจัดให้เป็นสวยงามกว่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวบางทีแล้วเราเอาปลาคาร์ฟหรือ red tail มาใส่ก็ได้นะ
มีปะคะ
ปลาคาร์ฟเหรอปลาคาร์ฟใหญ่อะจักรพรรดิรู้จักไหม
เขาอยากเลี้ยงโลมา
มีนะมีปลาโลมานะอยู่จตุจักรอะ
เหรอ
แค่ตัวซ้ำเนี่ย
เหรอ
ใช่แต่ว่าน่าจะเรา
เขาอยากเลี้ยงโลมาที่มันลอยน้ำได้อะบนน้ำอะแล้วก็ขึ้นไปขี่
ยางอะนะนี่เอามาเล่นนี้พอดีเลยเนี่ย
ดีเด
โดนปลาบูกัดพอดี <laughs> โอเคครับทุกคนก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปละ See you again next time โหขึ้นหัวเต็มเลยอ่ะ
อืม
Goodbye.
今日の太陽は。